เพลงนี้เพิ่งฝากไปเมื่อคืนนะ
อันนี้เป็นเพลงของรุ่นใครวะ
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางพระทัย
วางพระทัย
พอรู้ตัว ก็รักเธอเต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
รักทุกสมัยอยากรักอะไรโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวาง
วางฤดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะว่านาลี
วนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลี
เดี๋ยวเต้นสเต็ปบอเชกันสักนิดนึง
พอพอสู้เมื่อคืนได้ไหม
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางฤดี
วางฤดีใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะว่านาลี
วนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลี ขอบคุณครับ
อันนี้ความคู่เป็นความคู่ที่เรียกว่าศิลปินร้องคู่กับแฟนคลับ เออเรียกว่าอยู่อย่างนี้ค่ะ ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุตสาสา ให้ตายเถอะอยู่กันแค่นี้ค่ะอะค่ะเชื่อกันเราจะ
อ๋อใกล้ใกล้เกิน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนที่ไปเล่นข้างบนบ้างนะคะ
งานสุด
อ่าเราจะจัดที่ธันเดอร์โดมเลยทีเดียว โอ้โหตายแล้ว
เราจะจองไว้ ยี่สิบเก้าอี้อยู่ตรงมุมเดียว
เรียกได้ว่าปากซีดกันไปแล้ว
อ่า